ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวิทยา แก้วพาราดรัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรครวมไทยสร้างชาติ กับเพื่อนสมาชิกนะครับได้ร่วมกันเสนอญัตติ โดยมีสาระเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาสิทธิและที่ดินทำกินของประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหาเรื่องที่ดินของประชาชนที่เกิดขึ้นในขอบข่ายทั่วประเทศ ผมคิดว่ามันมีช่วงระยะเวลาที่เกิดเหตุการณ์ ซึ่ง ผู้อาวุโสหลายท่านที่อยู่ในสภาจะจำบรรยากาศแต่ละช่วงได้ดีครับ เราเริ่มมีประมวลกฎหมายที่ดินครั้งแรกเมื่อปี 2497 ปล่อยให้ประชาชนทั้งประเทศครับ ใครที่ครอบครองที่ดินให้ไปแจ้งสิทธิ์ในที่ดินของตัวเอง จะมี10 ไร่100 ไร่5 ไร่100 ตารางวาทุกคนมีสิทธิ์แจ้งได้หมด ทางราชการก็ลงบันทึก ขณะนั้นประชาชนทั้งประเทศมีแค่18 ล้านคนครับ ระบบราชการเราก็ไม่กว้างขวางใหญ่โตระบบสื่อสารก็ไม่ได้รวดเร็วอย่างนี้ มีประชาชนจำนวนมากครับที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์ไปแจ้งการครอบครองที่ดิน หลังจากระยะเวลาผ่านไปนานครับถึง20 ปี 2518 ปัญหานี้ก็เริ่มปะทุขึ้นมา เมื่อเริ่มมีข้อร้องเรียนจากประชาชนเดินขบวนกันขอบข่ายเกือบทั่วประเทศครับ ต้องการที่ทำกิน คนยากคนจนไม่มีที่ดินทำกิน สุดท้ายในยุคนั้นก็มีความคิดก้าวหน้าครับ ในการที่จะทำการปฏิรูปที่ดิน มีการออกพระราชบัญญัติปฏิรูปที่ดินปี 2518 ครับท่านประธานครับ ปฏิรูปที่ดินครั้งนั้นคิดถึงขั้นที่จะรัฐจะไปซื้อที่จากนายทุน มาแบ่งปันให้คนจน และปรากฏว่ามันยากครับในการที่จะไปบังคับซื้อ เราก็ได้เห็นการนำร่องตัวอย่างที่เป็นนิมิตที่ไม่เคยเกิดขึ้นครับใครก็นึกไม่ถึง เราได้รับที่ดินพระราชทานครับ ในการที่เริ่มต้นทำการปฏิรูปที่ดิน นั่นเมื่อปี 2518 ครับ แต่หลังจากปี 2518 ผ่านไปอีกประมาณ 20 ปีครับ ในปี 30 กว่าๆ 32 33 ครับในสภาผู้แทนราษฎรรอง ทุกสัปดาห์ครับจะมีเรื่องสอบถามประธานสภามีเรื่องญัตติมีเรื่องกระทู้โดยเฉพาะเรื่องที่ดิน ดังกันทุกสัปดาห์ทุกสมัยของการประชุมจนสุดท้ายครับ เราก็มีการ เดินหน้าทำกฎหมายกันฉบับหนึ่งเรียกว่าการแก้ไขกฎหมายปฏิรูปที่ดิน ปฏิรูปที่ดินเที่ยวนี้นะครับเป็นการสำรวจที่ดินทั่วประเทศ ที่ดินที่มีปัญหากับประชาชนมีหลายประเภทครับท่านประธานครับ ประชาชนส่วนหนึ่งทำกินมา40-50 ปี ป่าสงวนครอบครองเป็นป่าสงวน ที่ดินส่วนหนึ่งประชาชนทำกินราชพัสดุประกาศเป็นเขตราชพัสดุที่ดินส่วนหนึ่งทำกินโดนขึ้นเป็นทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์โดนขึ้นทะเบียนเป็นที่หลวง ปรากฏว่าประชาชนทะเลาะกับหลวง ปี 34 ที่เราออกกฎหมายปฏิรูปที่ดินแก้ไขครั้งนั้นครับมีประชาชนประมาณ2 ล้านคนครับ เป็นคนผิดกฎหมาย อยู่กินทำกินในที่ของหลวง เพราะทางออกทางอื่นไม่ได้ครับ เราก็ทำกฎหมายปฏิรูปที่ดินผมเข้าใจว่าท่านประธานก็น่าจะเป็นกรรมาธิการอยู่ในยุคนั้นด้วย การปฏิรูปที่ดินเท่านั้นเราทำอะไรครับเราประมวลที่ทั้งหมด ที่มีปัญหากับชาวบ้าน เพื่อให้รู้ว่าที่ป่าสงวนที่ไหนที่หมดสภาพป่าแล้วชาวบ้านเขาทำกินมาแล้ว แล้วก็เสื่อมความเป็นป่าหมดแล้วโดนทำไม้ทำอะไรกันหมดเกลี้ยงแล้วนี่ ตัดที่ดินเหล่านั้นโอนมาให้สำนักงานปฏิรูปที่ดิน ที่ดินแปลงไหนที่เป็นราชพัสดุที่ไม่ได้คงความเป็นราชพัสดุแล้วใครก็ไม่ได้เช่าทำกินกันมา 40-50 ปีตัดโอนมาตัดโอนมา เมื่อตัดโอนมาให้กับ สำนักงานปฏิรูปที่ดินสำนักงานปฏิรูปที่ดินก็จะเป็นคนออกสำรวจครับ และตกลงกันในสภาวันนั้นครับว่าแต่ละคนต้องไม่เกิน50ไร่ เราไม่อยากให้นายทุน200ไร่500ไร่ซึ่งครอบครองมีอยู่ครับสมัยนั้นเป็นพันไร่ก็มีแต่เราตัดสินว่าคนมีสิทธิ์รับสปก.ได้คนละ50ไร่ เมื่อได้50ไร่ก็ต้องเป็นเกษตรกร และที่กำกับไว้ด้วยกฎหมายฉบับนั้นก็เป็นเกษตรกรที่ยากไร้ครับ ถ้าเกิดจากเกษตรกรแปลเป็นรูปข้าราชการเป็นข้าราชการเป็นพ่อค้าไปโดนตัดสิทธิ์ แล้วได้คนละ50ไร่แล้วก็จำกัดสิทธิ์ไว้ครับว่าจะห้ามซื้อขายเด็ดขาดเพราะ สภาวันนั้นเรารู้ดีครับว่าถ้าปล่อยให้ประชาชนที่รับที่ดินปฏิรูปไปซื้อขายหลังจากนั้นอีกสัก5 ปี 10 ปีเราก็จะมาอีกรอบก็คือประชาชนที่ขายที่ดินก็จะไปบุกเบิกป่าแปลงใหม่แล้วเราก็ต้องทำไปอีกแล้วก็จะไม่เหลือที่สำหรับการเป็นป่าไม้ของประเทศไทยต่อไป สุดท้ายกฎหมายปฏิรูปที่ดินก็ออกมาครับ เราก็เดินหน้าปฏิรูปที่ดิน มีที่ดินที่ออกโดยสำนักงานปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 ครับ อยู่ทั่วประเทศหลายล้านไร่ครับ เป็นการปลดปล่อยคนที่ผิดกฎหมาย หลายร้อยหลายล้านคนครับหลุดออกมาจากกฎหมาย แต่เมื่อบ้านเมืองพัฒนาไปจากปี 34 ถึงปีนี้ครับท่าน 30 ปี แต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างปี 98 มาถึงปี 34 ก็คือ ประชากรของประเทศไทยเริ่มนิ่งขึ้นครับในรอบ 15 ปีนี้ เรานับประชากรประเทศ 60 ล้านคนมาตั้งแต่ 15 ปีที่แล้ววันนี้ประชากรไม่เพิ่มครับ เราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ แต่ขณะเดียวกันประชาชนที่ได้ที่สปก.ไปตั้งแต่ปี 34 35 36 37 แล้วก็ได้มาเรื่อยๆตรงนี้ รู้สึกว่าที่ดินที่เขามีอยู่กลายเป็นที่ที่เหมือนกับที่สาบ คือจะไปใช้สิทธิ์ในการกู้ยืมเงินธนาคารก็เป็นเรื่องยุ่งยาก แต่ถ้าพัฒนาไปได้ถึงขั้นพัฒนาจากที่ทำการเกษตร บางแห่งครับก็ต้องยอมรับความจริงครับว่าจากที่สปก.ที่นาที่ไร่วันนี้ถนนสี่เลนผ่าแล้ว เขาก็คิดถึงการทำตึกแถวตึกพาณิชย์ เสียงเรียกร้องผมไปมาทั่วประเทศพี่น้องประชาชนนักการเมืองที่ไปทั่วประเทศก็ได้รับเสียงเรียกร้องครับอยากพัฒนาสปก.เป็นโฉนด และประชาชนก็อยากจริงๆครับท่าน แต่เราในฐานะที่คนดูแลปัญหาทั้งหมด เราจะปล่อยอย่างนั้นไหม ในขณะที่สัดส่วนประชากรเราไม่ได้เพิ่มพุ่งพรวดเหมือนปี 97 มาถึงปี 34 35 ประชากรประเทศนี้เริ่มนิ่งแล้วครับ เรามี 65 ล้านคนขยับขึ้นขยับลงไม่ขยับไปไหนเลย เพราะฉะนั้นความจำเป็นของพื้นที่ดินจริงๆก็คือพื้นที่หลายๆส่วนครับมันพัฒนาไปสู่การเป็นมากกว่าทำการเกษตร เราก็ต้องยอมรับ แต่ในขณะเดียวกันครับต้องระมัดระวังครับเป็นเรื่องเร่งด่วนของประชาชนแต่ต้องเป็นเรื่องที่รอบคอบของ รัฐบาล และรอบคอบของนักการเมืองแบบพวกเราครับ ไม่ใช่ยุคเราออกสปก.ทั้งหมดแบ่งเป็นโฉนดให้ชาวบ้านหมด อีกสัก15 ปีข้างหน้ารุ่นผมรุ่นประธานตายหมดแล้วก็มาอีกชุดหนึ่งครับว่าขอออกโฉนดในที่ป่าที่เพิ่งเปิดใหม่ แล้วก็จะเป็นเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่รู้จักจบสิ้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่าแนวทางที่จะดีที่สุดครับก็คือต้องตั้งกรรมาธิการ โดยสมาชิกในสภาของเราเนี่ยครับ ประมวลเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองทั้งหมดเพื่อแก้ไขปัญหา หนึ่งวันนี้ที่จริงแล้วก็ทางรัฐบาลเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ก็ตั้งสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดิน แห่งชาติให้ดำเนินการจัดทำนโยบายในการจำแนกที่ดินและแบ่งที่ดินให้กับประชาชน แต่เราตั้งงบประมาณไว้ร้อยมากครับท่าน151 ล้าน แล้วก็เริ่มนำเดิมเกินการไปเป็นระยะระยะแต่ถ้าเราสามารถระดมความคิด จากนักการเมืองข้างล่างนี่นะครับ ตั้งมาเป็นกรรมาธิการ เขาจะได้จับเรื่องนี้จริงๆจังๆว่าที่ดินประชาชนที่เดือดร้อนในประเภทนี้มีกี่ประเภท วันที่เราออกกฎหมายปฏิรูปที่ดินปี 34 ครับ กรมป่าไม้มีอยู่กรมเดียวครับ วันนี้มาถึงปีนี้กรมป่าไม้ผ่าเป็น 4-5 กรมแล้วจนผมจำชื่อไม่ได้ ป่าอุทยานก็มีป่าสงวนก็มีป่าชายเลนก็มีเต็มไปหมดครับ งานถูกแยกแยะไปหมดมันถูกจำแนกรายละเอียดไปหมดขณะเดียวที่ที่ประชาชนอยู่อาศัยครับมีหลายพื้นที่ที่จำเป็นต้องมาจัดแบ่งให้ประชาชนใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ราชพัสดุของท่านสสที่อยู่ใกล้ผม ไม่ว่าที่เป็นป่าสงวนที่หมดสภาพ ไม่ว่าจะเป็นที่ที่อยู่ในทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์แม้แต่ที่บางแปลงครับท่านประธานครับ โต้แย้งกันระหว่างกรมธนารักษ์กับประชาชน กรมธนารักษ์ยึดเกาะเต่าไว้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วอ้างว่า เป็นที่ที่ขังนักโทษสมัยโบราณ ซึ่งขังนักโทษจริงๆคุกขังนักโทษจริงๆเมื่อสมัยโบราณมีสัก1 ไร่ครับ แต่มาวันนี้ประกาศเขต เกาะเต่าทั้งเกาะเต่าเป็นที่ราชพัสดุไปหมดแล้วใครก็มีเอกสารไม่ได้อย่างเก่งก็รอเช่า เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มมาจำแนกกันจริงๆครับ จะมอบให้รัฐบาลไปก็ได้ครับแต่ผมคิดว่าเนี่ยท่านดูครับ ตั้งกรรมาธิการตั้งกรรมการในการ ทำนโยบายที่ดินแห่งชาติตั้งแต่ปี 556 57 ครับ ตั้งงบไป100 กว่าล้าน มันก็คืบหน้าแค่นี้ แต่ผมคิดว่าถ้าเราตั้งสสในสภาเราเป็นกรรมาธิการช่วยศึกษาควบคู่กันไป และนำเสนอเป็นกฎหมายจริง ๆ เข้าสู่สภา เราก็จะสามารถแก้กฎหมาย และก็หลักประกันให้กับประชาชนได้ครับ ผมขอขอบพระคุณท่านประธานที่ให้โอกาสในการนำเสนอภาพรวมของปัญหาที่ดินทั้งหมดทั้งประเทศครับ ขอขอบพระคุณครับ